โสรัสสาผู้โยสันเท่าทานมหาพรหมผู้อุดมดิชาลิทธิล้นลือล้นนามห่มทั้งสากลกว้างจากกวาลสถานที่ ทุกทุกรัฐปัทวีสมาธิทิเทพเจ้ามาห่มเขาดอกใสกัน นาม ติทันตาสันติเกยังมุนิลวะจานังสาทโวมิสุนันตุณโอกาสบัดนี้นานนามขอเชิญท่านเป็นสักขี นามมี ทีมงานเก่าเจริญพร พร้อมด้วยคณะได้จัดสร้างเหรียญเหนือดวง ของหลวงปู่พระครูศรีลสาลาพร หลวงปู่สมศรีรักขิตาสีโลในวันนี้ ผู้ใดได้ครอบครองเหรียญรุ่นเหนือดวงนี้แล้วเจริญมันในลำรวย อำนาจคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าขออำนาจคุณเทวดาเจ้ามาห่มเขา แม่นซอยสู่ นันดอกเดิมวาละโน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเก้าเจริญพรนะครับนำทีมโดยต้าสารยานะครับสารัตเผาแล้วก็โบ๊ทเมืองพลนะครับอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเหนือดวงหลวงพ่อสมสิทธิ์ลักขิตสีโลนะครับวัดป่าสักดารามจังหวัดร้อยเอ็ด
และวันนี้นะครับพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายนะครับเราได้นิมนต์เก้าเกจิคณาจารย์
เก้าเกจิ
ชื่อดังมานะครับ
อัดแน่นเลยนะ
ใช่ครับคือนำโดยนะครับมีท่านพระเทพวชิรวิมลนะครับเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีหลวงปู่สมสิทธิ์นะครับมีหลวงปู่ขำหลวงปู่ประเสริฐสิริพุตโตนะครับหลวงพ่อเสือยานสัมปันโนนะครับมีพระอาจารย์โขงนะครับมีพระครูประดัดปียนัทขันติโกนะครับพระครูเต๋านะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับพระมหาเป็นหนึ่งนะครับมาจากอยุธยาเลย
แล้วก็มีครูบายาวิชัยนะครับพระผู้พัฒนานะครับอายุไม่มากแต่สร้างวัดไปเกือบร้อยวัดแล้ว
จากไหนพี่
จากเชียงใหม่เลยฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
โอ้ยท่านเมตตามากนะ
มา มาโดยตรงนะครับพระองค์นี้นะครับผมจะบอกเลยว่ามีวาระจิตด้วย นะครับพี่ต้าพวกทุกคนเจอกันหมดแล้วนะฮะครับ
เรียกได้ว่าได้ความรับความเมตตานะครับจากครูบาอาจารย์นะครับได้เข้ามาร่วมปลุกเสกเหรียญเหนือดวงนะครับของหลวงปู่สมสิทธิ์ในวันนี้เพิ่มความเข้มขลังนอกจากที่จะได้เหรียญที่สวยงามแล้วได้พุทธคุณได้ความเข้มขลังและที่สำคัญได้ร่วมบุญด้วยกันด้วย
ครับผม
นะครับในรายการเหรียญการจัดสร้างนะครับบอกเลยนะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับพี่ซันสร้างไม่มากนะครับเพียงแค่หมื่นเหรียญเท่านั้นเองบอกได้เลยว่าไม่เพียงพอกับศิษยานุศิษย์ที่สำคัญครับมีการจองเข้ามาร่วมบุญเข้ามาเต็มเป็นที่เรียบร้อย
เต็มหมดแล้วนะครับ
นะครับมีรายการเซอร์ไพรส์มากมายนะครับในแต่ละรายการและที่สำคัญนะครับมีรายการที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะครับหลากหลายรายการต้องไปติดตามกันครับ
ครับเรียกได้ว่ามีเซอร์ไพรส์ทุกรายการ
ใช่ครับ
นะครับเซอร์ไพรส์ตั้งแต่รายการแรกยันรายการสุดท้ายเลย
โอ้โหแน่นอนครับผมและที่สำคัญครับงานนี้นะครับเราได้ร่วมบุญเนี่ยถวายให้กับหลวงปู่สมสิทธิ์นะครับเป็นปัจจัยจำนวน
นะฮะ นะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
ถวายให้ให้หลวงปู่สมสิทธิ์หนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ถวายเพิ่มเติมอีก ห้าหมื่น บาทนะครับให้วัดสว่างรังสีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ เป็นหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ
นะฮะ
ก็ในหนึ่งล้านห้าหมื่นเนี่ยก็ศิษยานุศิษย์ก็ร่วมใจกันร่วมใจกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบุญรุ่นนี้นะครับป้า
ใช่ครับ ใช่ครับต้องขอบคุณนะครับศูนย์จองหัวศูนย์นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมบุญวาระนี้นะครับเราทั้งสามท่านนะครับไม่สามารถจะทำงานนี้ให้จบรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีได้มันต้องประกอบด้วยฟันเฟืองหลายๆองค์ประกอบนะครับศิษยานุศิษย์หลายๆคนนะครับทั้งศูนย์จองสะพานบุญต่างๆก็ต้องกล่าวคำว่าอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วย
ครับผม ครับก็ยินดีกับทุกท่านที่มียอดรุ่นนี้ครับเหนือดวงหลวงพ่อสมสิทธิ์ลักขิตสีโลนะครับ
นะครับ ติดตามกันครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นทาทิโจ เตโชนธรรมจันโทระสังฆโน สังฆตาลักขโนเสโต อัมเหราคันโตปัญญาโต
เริ่มประมูล เท่าไหร่ครับ ชุดนี้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทที่เสียบดชิดพลลบพันทอง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นที่เสียตีเสียบอลสุริโย
วายจังหารครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนำที่เสียวายจัง หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทที่เสียบอลครับ
เสียบอล
โอ้โห
ตบมือได้นะครับ
ผมเห็นราคาแล้วผมอยากลงไปเล่นเอง ราคาถือส่งสัญญาณสุดท้าย สุดท้ายคำว่า ปิดประมูลครับเสียบอลเป็นขอเสียงมือ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำบุญก็จิตใจบริสุทธิ์มาด้วยใจบริสุทธิ์ในวันนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทั้งหลายที่มาในวันนี้ ถึงแม้จะไม่ได้เหรียญหลวงปู่ไปก็ได้คุณงามความดีติดตัวอยู่ที่ใจของเรานะขอให้มีความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกตนทุกคนโอกาสหน้ามีวาสนาบารมีก็คงจะได้มาเจอกันที่นี่อีกก็ให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนเด้อญาติโยมสาธุ